คุณผู้ชมคะสำหรับข่าวนี้ค่ะจะว่าเป็นข่าวดีไหมมันก็ดีสำหรับคนบางกลุ่มแล้วมันก็ไม่ได้ดีเสมอไปสำหรับคนบางกลุ่มนะคะเพราะว่าศคบเนี่ยเคาะแล้วค่ะยกเลิก Thailand Pass ไฟเขียวถอดหน้ากากอนามัยได้ในที่โล่งแจ้งที่มีอากาศถ่ายเทนะคะสามารถถอดหน้ากากได้ค่ะสวนสาธารณะถอดได้แต่สำหรับพื้นที่แออัดถ้าหากว่าเป็นห้องแอร์เนี่ยก็ยังแนะนำให้ใส่อยู่นะคะวันนี้ค่ะวันที่ 17 มิถุนายน 2565 นะคะที่ประชุมคณะกรรมการบริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 หรือว่าศบคค่ะไฟเขียวให้ถอดหน้ากากอนามัยได้ตามความสมัครใจนะคะในพื้นที่แออัดห้องแอร์เนี่ยยังไงก็ต้องแนะนำให้ใส่ค่ะในการเปิดผับเปิดบาร์เนี่ยเปิดได้ถึงตี 2นะคะพร้อมกับมีการประกาศทั่วประเทศเป็นพื้นที่สีเขียวเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมนี้ค่ะต้องบอกว่านายพิพัฒน์รัชกิจประการนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาออกมาเปิดเผยภายหลังจากการประชุมศบคชุดใหญ่นะคะบอกว่าที่ประชุมเนี่ยเห็นชอบให้ยกเลิกการลงทะเบียนแบบ Thailand Plus และตม.6 เฉพาะการเดินทางอากาศ เฉพาะการเดินทางทางอากาศรวมถึงให้ยกเลิกเงินประกันสุขภาพส่วนการถอดหน้ากากอนามัยที่ประชุมศบคเนี่ยพิจารณาว่าให้เป็นไปตามความสมัครใจดีกว่าโดยเฉพาะในที่โล่งที่โล่งแจ้งเนาะที่อากาศถ่ายเทสะดวกสามารถถอดหน้ากากได้แต่สำหรับพื้นที่แออัดค่ะเป็นห้องแอร์อะไรก็ตามที่มันอยู่ที่แออัดนะคนเยอะๆเนี่ยก็ยังแนะนำให้ใส่หน้ากากอนามัยอยู่นะคะโดยเฉพาะพนักงานบริการยังควรใส่หน้ากากอนามัยหรือการจัดงานที่มีเข้าร่วมมากกว่า 2,000 คนขึ้นไปเนาะอย่างเช่นการจัดคอนเสิร์ตยังต้องมีการใส่หน้ากากอนามัย ยังต้องมีการขออนุญาตขออภัยค่ะก็คือยังไงก็ต้องใส่หน้ากากอนามัยอยู่ดีค่ะซึ่งกิจกรรมเหล่านี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าเชื้อโรคมันก็เยอะพอสมควรค่ะก็ควรที่จะใส่ด้วยนะคะเพื่อความปลอดภัยค่ะขณะที่สถานบันเทิงนะคะผับบาร์ที่ประชุมศบคเนี่ยเขาเห็นชอบให้เปิดบริการตั้งแต่เวลา ตี 2ให้เปิดบริการถึงตี 2แล้วก็อนุญาตให้ยกเว้นปลดล็อกการขายสุราในโรงแรมนะคะตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาค่ะโดยให้ขายได้แล้วก็ยังพิจารณาให้ 77 จังหวัดทั่วประเทศเป็นพื้นที่สีเขียวค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะมีผลตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 2565 เป็นต้นไปคุณผู้ชมคะก็ถือได้ว่าเป็นข่าวดีของทางร้านอาหารแล้วก็พวกร้านพวกผู้ประกอบการต่างๆนานานะคะผับบาร์นักร้องอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นข่าวดีพอสมควรค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะเราใส่แมสไว้เนี่ยก็ปลอดภัยจะดีที่สุดค่ะเพราะว่าตอนนี้ต้องบอกเลยว่า สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 เนี่ยมันก็ไม่ได้หายไปแบบ 100% นะคะมันก็ยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่องแล้วคนรอบตัวเนี่ยเท่าที่สังเกตคุณผู้ชมเห็นไหมคะว่าก็ยังมีคนติดอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะแม้ว่ามันจะ ไม่ค่อยรุนแรงสักเท่าไหร่แต่ว่าก็ปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่าค่ะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม